อันนี้นะครับคือ คลิปวิดีโอของ ต้นบัวนะครับที่ กำลัง คายออกซิเจน ให้กับอากาศ สังเกตไหมครับจะมีฟองออกมาจาก ตรงกลางของใบบัวนะครับ ดูใบบัวที่จมน้ำนะครับ จะมีออกซิเจนออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้นี่แสดงเห็นว่า ต้นไม้นี่ สามารถให้ออกซิเจนกับโลกได้ เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะมาปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะครับ ช่วยลดโลกร้อนด้วยเพิ่มออกซิเจน ให้กับอากาศของเราด้วย เห็นไหมครับ ซึ่งใบหนึ่งนี่ สามารถผลิตออกซิเจนออกมาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ นะฮะ ผุดออกมาเรื่อยๆเลย นะครับ ยิ่งถ้าเป็นสาหร่ายที่อยู่ในน้ำนี่ ก็จะสามารถให้ออกซิเจน เพิ่มลงไปในน้ำได้ อีกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงปลานี่ควรจะมี สาหร่าย มีต้นไม้น้ำเพื่อไว้ผลิตออกซิเจนให้กับปลา นะครับแต่ในช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาฉะนั้นเราควรจะหา ปั๊มออกซิเจน ใส่ลงไปให้แล้วก็เปิดไว้ให้ตอนกลางคืนเพื่อให้ปลาเรา หายใจได้สะดวกนะครับ ลอง สังเกตต้นไม้ที่บ้านต้นบัวที่บ้านก็ได้นะครับลองดู ว่า เอาใบมันแช่น้ำอย่างนี้นะครับใบบัวเนี่ย มันก็จะมี อากาศออกมาเรื่อยๆนะฮะเป็นออกซิเจนของมัน นะครับผลิตออกมาเรื่อยๆ รักโลกช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับลดโลกร้อนกันนะครับ